สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศตอนดึกนะครับพี่น้อง โอ้สวยงามนะครับพี่น้องเนาะเนี่ย สวยงามนะครับพี่น้อง โอ้ตอนดึกนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศตอนดึกนะครับพี่น้องเนาะ สวยงามจริงเลยนะครับพี่น้อง ก็จะพาชมแป๊บๆสักหน่อยนะครับพี่น้อง สวนต้นไม้นะครับ โอ้พี่น้องดู สวยงาม ดอกไม้ก็สวยงามครับ ดูนะครับพี่น้องดอกไม้ นะพี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับ นี่ก็คือรถโบราณนะครับพี่น้อง ก็ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะครับเนาะพี่น้อง มืดจริงเลยนะครับพี่น้อง เราจะได้เก็บสักเล็กน้อยนะครับพี่น้องเนาะ ค่ำคืนนะครับพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันนะครับพี่น้องเนาะ เราพบกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องหนูนัทแฟมิลี่ด้วยนะครับพี่น้องเนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ถ่ายมาให้พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนดึกนะครับพี่น้องโอ้สวยงามนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องดูนะครับ แสงไฟสวยงามนะครับพี่น้อง เสียงจิ้งหรีดธรรมชาตินะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูรถโบราณนะครับ รถโบราณยังอยู่นะครับพี่น้องเนี่ยโอ้ นะครับพี่น้องรถโบราณนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้